ถ้าตัวละครในวันพีซรวมทีมกันเป็น Avengers จะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
วันนี้นะครับโอ้โห เปิดเหมือนเดิมเลยโอ้โหต้องโอ้โหตลอดเลยนะผมก็ไม่รู้กันว่าทำไม แต่มันพิเศษจริงๆครับวันนี้ผมไปเจอเว็บไซต์หนึ่งมาครับก็คือแบบ มันผมว่ามันแบบมันเท่มากอ่ะมันโคตรเท่อ่ะคือโอเค ผมชอบการ์ตูนวันพีซและอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมชอบมากเลยก็คือว่า Avengers นะครับก็คือ Avengers นั่นเองที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งนะแต่วันนี้ เขานำสองสิ่งที่ชอบอะครับมารวมกันนะก็คือว่าเขาเอาตัวละคร ของ One Piece เนี่ยมารวมทีมเป็น Avenger เหมือนแบบว่าเอาแบบตัว One Piece เนี่ยถ้าเป็น Avenger อ่ะคนไหนจะเป็นตัวไหนนะครับผมก็พิเศษมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคมาเราไปดูกัน
Check this out.
มันเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับมาดูไปพร้อมๆกันบลูคนั่นเองครับโอ้โหบลูคเป็น Agent โคสันนะครับโอ้โหจะบอกว่าแหมเป็นตัวไหนก็ไม่เป็นนะมันเป็น Agent โคสันด้วยก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับ Agent โคสันน่ะเขาแบบเสียชีวิตนะในหนังนะในฉบับหนังนะใน Agent of S.H.I.E.L.D. อ่ะเอาถือว่าไม่นับแล้วกันแต่มันก็นับได้แหละแต่มันก็คือเขายังไม่ตายเลยแหละใช่ไหมแต่แบบในหนังอ่ะก็คือโดนคาถาของโลกิเสียบนะครับใน Avengers ภาคที่1นะก็ให้บลูคเป็น Agent โคสันก็ถือว่า ก็เท่อะแต่บลูคโดนไอ้นี่แทงก็คงไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าเขาก็เป็นโครงกระดูกอยู่แล้วอะเนาะ มาครับไปดูตัวต่อไปเลยตัวที่2โอ้โห โคตรเท่ครับผมบอกเลย ชอปเปอร์นะครับชอปเปอร์เป็นฮัก อ่ะแต่ว่าถ้าชอปเปอร์เป็นฮักเนี่ยถามว่าเป็นได้ไหมมันก็เป็นได้นะเพราะชอปเปอร์เนี่ยเขาก็มีไอตัวยาเม็ดเล็กๆของเขานะที่แบบเวลาเขากินน่ะก็จะกลายเป็นตัวใหญ่นะแล้วก็ในเวอร์ชั่นแรกๆอ่ะเวลากลายเป็นตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ยบลูคไอไม่ใช่บลูคเลยชอปเปอร์จะควบคุมสติไม่ได้นะแต่ว่ามันเป็นช่วงหลังๆที่เขาก็คือควบคุมสติได้ ก็เหมาะกับฮักเหมือนกันถือว่า เยี่ยมเลยครับเท่มากๆมาดูตัวต่อไปกันเลยครับเอ้ยเปโรน่าครับอีผีน้อยนะผมเรียกตัวเปโรน่าว่าอีผีน้อยนะครับน่ารักเปโรน่าเป็นสกาเลตวิท ก็ ความสมเหตุสมผลที่เป็นสกาเลตวิทก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเขาก็ใช้เวทมนต์นะสกาเลตวิทก็ใช้เวทมนต์แล้วก็ส่วนของเพโรน่าเนี่ยก็มีเวทมนต์เล็กๆนะครับก็อาจจะเข้ากันดี หน้าตาขึงขังด้วยนะ โอเคป่ะดูตัวต่อไปกันเลยครับนิโคลโรบินนะครับอ๋อเป็น Agent มาเรียฮิลนะครับมาเรียฮิลเฮ้ยหน้าตาคล้ายๆเหมือนกันเนาะ ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาเรียนฮิลในภาคของหนังเนี่ยบทบาทอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นมือขวาของนิกฟิวรี่ก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของ comic เนี่ย มาเรียฮิลเนี่ยมีบทบาทค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็แอบลุ้นเหมือนกันว่า Civil War 2 จะมาทำเป็นหนังหรือเปล่านะ ก็ต้องรอติดตามไปในอนาคตนะครับ แต่ส่วนของนิโคลโรบินถือว่าเท่ครับใช้ได้เลย ไปดูตัวต่อไปกันครับ โอ้โห Sabo ครับ <laughs> Sabo เป็น Winter Soldier นะครับ ก็ อาจจะ ผมดูมันแปลกๆไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเท่นะครับผม Sabo บักกี้เขาเขียนว่า Sabo บักกี้บาน ถือว่า ก็สวยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าแบบมีสมเหตุสมผลดีนะ ก็ แต่ผมก็คิดไม่ออกว่าทำไม Sabo ต้องเป็น Winter Soldier นะ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็โอเคใช้ได้ มาดูตัวต่อไปครับ อูซบนั่นเอง โอ้โห เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อูซบก็คือฮอกอายนั่นเองก็อย่างที่รู้นะครับ คืออูซบก็คือหน่วยซุ่มยิงระยะไกลนะครับ ก็ ฮอกอายก็คือหน่วยซุ่มยิงระยะไกลเหมือนกันก็ เพราะฉะนั้นแล้ว ซุ่มยิงระยะไกลในวันพีซมีอยู่ตัวเดียวที่หลักๆ ก็คืออูซบนั่นเอง ก็ต้องเป็นฮอกอายนั่นเองครับไปดูตัวต่อไปเลย <laughs> ลีโอนะครับ เป็นแอนท์แมนอันเนี้ยไม่ต้องเดาเลย เพราะว่าตัวของลีโอเนี่ยเขาก็ตัวเล็กอยู่แล้วเนาะเป็นเผ่าอาตาต้านะ ก็คืออยู่ ใน ภาคของเดสโรซานะ ก็คือที่โดฟามิงโกครับ ก็คือจะเจอลีโอตัวนี้ก็ถึงตัวเขาจะเล็กแต่แรงเขาเท่ากับคนตัวใหญ่เลย ก็คอนเซปต์ของการ์ตูนตัวนี้กับแอนท์แมนเหมือนกันเลยครับ น่าจะใช่เลยแต่แค่เขาจะ ขึ้นมาเป็นขนาดตัวใหญ่ไม่ได้ณตอนนี้นะ ในการ์ตูนมันยังไม่ได้เขียนว่าอาจจะเป็นตัวใหญ่ได้ไหมแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่ได้ก็เหมาะสมแล้วครับที่ลีโอเป็นแอนท์แมนมาดูตัวต่อไปครับ โอ้โห ขวัญใจใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็แฟรงกี้นั่นเอง มาประกบคู่กับพระเอกของเราเลยนะครับไอรอนแมนนั่นเองครับ ก็ถามว่าเหมาะสมไหมก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมเหมือนกันเพราะแฟรงกี้เนี่ยเขาก็เป็น ครึ่งหนึ่งเขาเป็นหุ่นยนต์อยู่แล้ว ถ้ามาจับคู่กับ ไอรอนแมนก็โอเคครับแหมชื่อบอกเลยแฟรงกี้สตาร์กด้วยนะ ค่อนข้างที่จะเท่นะ มาในชุดของฮักบัสเตอร์ด้วย แต่แบบ มันผมว่ามันสวยแล้วมันก็เท่ดีนะ แฟรงกี้เป็นไอรอนแมนมาดูตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ แน่นอนครับนางเอกของเรานาบีนั่นเองนางเอกของเราก็จะไปคู่กับใครก็ไม่ได้ใน Avengers นะครับ เธอก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญมากๆ และณขณะถ่ายคลิปณตอนนี้นะครับ หนังเธอยังไม่ได้เข้าเพราะโดนเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนด ซึ่งแบบผมก็แอบเสียดายนะ ผมรอมานานนะ อ่ะนามิเป็นแบ็กวิโดนะครับ ก็ถือว่า ได้นะใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าใน skill ของตัวละครนามิกับแบ็กวิโดจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ เพราะนามิการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยจะไม่เก่งนะครับ จะไม่เก่งเท่าของแบ็กวิโดนามิจะแบบ เหมือนเป็นตัวระยะไกลอีกตัวหนึ่งก็ได้นะที่ใช้เวทมนต์สายฟ้าอะไรประมาณนี้ แต่ สวยครับบอกเลยว่า ใช้ได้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  โอเค ตัวต่อมาครับ โอ้ โลโลโนอาโซโลนะครับ ก็คือแน่นอนเลยโซโลเนี่ย ก็ต้องเป็นทอนะครับตอก็ได้ถ้าอ่านตามภาษาภาษาอังกฤษก็จะเป็นตรอ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็ทอเนี่ยแหละครับ แต่ติดเป็นนิดนึงคือ มีค้อนโยเนียสามอันเลยเหรอโอ้โหอันเดียวก็แย่แล้วนะ แต่แบบ ก็ได้แหละครับ ลองคิดดูเล่นๆ ถ้าเกิดว่าโซโลไม่ใช่คนที่ถูกเลือกอะ แล้วเขาจะคาบค้อนก็คงเป็นไปไม่ได้นะ อาจจะแบบตกตายนะ แต่ค่อนข้างที่จะเท่เหมาะสมแล้วครับที่โซโลเป็น ทอนั่นเองก็ ไม่อยากจะคิดเลยนะ ถือค้อน3อันแล้วก็ใช้วิชาไปด้วยเนี่ย คงจะแย่นะ โอเค ตัวต่อไปครับโอ้โหตัวนี้ขวัญใจผมเลย จริงๆซันจินะครับซันจิเป็นนิกฟิลลี่นั่นเอง แต่ซันจิเป็นนิกฟิลลี่ก็ ความสุขุมหรืออะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะแย่นะ ถ้าเกิดว่านิกฟิลลี่เวอร์ชันนี้ไปเจอผู้หญิงสวยๆอะไรขึ้นมานี่ ลำบากเลยนะ บอกก่อนเลย ความสมเหตุสมผลของซันจิกับนิกฟิลลี่หรอ มันไม่ค่อยเข้ากันนะซันจิค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ในการ์ตูน แต่นิกฟิลลี่ จะเป็นแนวแบบว่า ระดับแม่ทัพนะ ระดับแบบว่าผู้บัญชาการซะมากกว่านะครับ จะถนัดลูกบุญมากกว่า คือการวางแผนมากกว่า ลูกบูแกจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ซันจิเนี่ยกลับกันเลยครับ แกจะถนัดบูมากกว่าบุญนะครับ แต่ถือว่าทำออกมาที่ ค่อนข้างที่จะเท่นะ ชอบอีกตัวหนึ่งเลย ตัวสุดท้ายครับ luffy นั่นเองแน่นอนเลยตัวนี้ luffy พระเอกของเรามันก็ต้องไปคู่กับพระเอกใน Avengers นะครับ ซึ่งถ้าถามว่า Avengers เนี่ยใครคือพระเอกไอรอนแมนหรือกัปตันอเมริกา ผมมองว่ามันสูสีสูสีเท่าๆกันนะ แต่ก็คือเป็น luffy เป็นกัปตันอเมริกาก็ได้ ก็ถือว่าโอเค ถ้าถามความสมเหตุสมผลแล้วเนี่ย อาจจะมาเข้าคู่กันเพราะคือพระเอกด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าเกิด กัปตันอเมริกาเวอร์ชัน luffy เนี่ย โอ้โห ยับบอกเลยฮาน้อยก็ท้อน้อเถอะ เจอพลังหมัดยางยืด อาจจะเป็นแบบ เกาะยางยืดอะไรเงี้ยใช่ป่ะโกโมโกโมโน กัปตันอเมริกาอะไรเงี้ย ก็อาจจะ เท่นะ ก็เป็นตัวละครที่ เท่เหมือนกัน โอเคครับผมก็ มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งมันเป็นฉบับโปสเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เห็นไหมเท่นะ ก็คือเป็นทุกตัวที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะ ก็มีครบ แล้วก็ที่สังเกตดูนะ ด้านซ้ายกับด้านขวา เห็นไหมครับ ด้านซ้ายเนี่ยเขาเปรียบเป็นโลกิ โลกิก็คือโดฟามิงโกนั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยมองกันดีๆแหมมีทาตัวสีม่วงด้วยนะ ด้านขวาของจริงเนี่ยคือธานอสแต่ในฉบับของการ์ตูนวันพีซเนี่ยเป็นหนวดดำนะ เขาให้หนวดดำมาเป็นธานอส จริงไคโดก็ได้นะ แต่ก็ได้อะจริงจริงหนวดดำเป็นก็ได้ไม่ได้เสียหายนะครับถือว่าคอลเลกชันนี้ค่อนข้างที่จะเท่เหมือนกันนะครับผมก็แอบลุ้นอยู่ว่าแต่ผมเห็นนะแอบเห็นบางตัวนะเขา มีทำออกมาเป็นแบบโมเดล figure แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองหาดูว่า มันจะมีหรือเปล่าราคามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่า มันเท่จริงๆ เป็นยังไงบ้างครับ ดูเสร็จแล้วมีคิดเห็นยังไงบ้าง หรือแบบว่าใครแบบอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษเลยหรือเปล่าว่าเอ้ยให้เขาทำออกมาจริง ๆ อะไรอย่างนี้นะก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่ามีความคิดเห็นต่างว่า เอ้ย มันน่าจะมีตัวนี้ไปเข้ากับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มากกว่านะ ก็ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นมาที่ใต้คลิปได้นะครับผมก็ส่วนในคลิปวันนี้ก็ เหงาๆอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ผมไปเจอมาแล้วก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงก็ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาให้ดูอีก หรือว่าอาจจะเป็นเล่นกับใครอะไรยังไงก็รอติดตามได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Check this out.